เลยการแสดงแซปาง เส้นไหว้ผีมด3 ปีจัดครั้งหนึ่ง เราเคยแสดงต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระราชินีเมื่อ 2537 พระองค์ท่านบอกว่าให้รักษาไว้นะเพราะว่าคนอื่นนั้นถูก นาฏศิลป์หักแข้งหักขาหักนิ้วไปหมดแล้ว เราจะเต้นตัวแข็งๆนะมีบ้าบูนะอยู่ข้างหลัง นะ พอเห็นป่ะ อันนี้ก็จะเต้นอยู่3 วัน 2 คืนนะครับ ต่อเนื่องมีท่าเต้นอยู่หลายท่านะครับ3 วัน 2 คืนนะครับ3 ปีจัดครั้งหนึ่งขออนุญาตบรรพบุรุษเอามาแสดงให้พี่น้องได้ชมกัน อันนี้เรียกว่าแซ่สา เมื่อกี้แซ่อีก เรียกว่าแซ่ผ่าอันนี้แซ่ตอ แซ่สะ พี่น้องเคาะเต็มที่ได้เลยนะฮะ วันนี้เอาให้ท่านได้ดู3 ท่าพอเพราะเวลา10 นาทีทุกอย่างให้จบใน10 นาที แบตอควายเขียน หย่อนเนี่ยก็ หย่อนเนี่ยก็ แบตอควายเขียน หย่อน หย่อนเนี่ยก็ลูกหลาน หย่อนได้ยกหย่อนนะ ยกหย่อนนะ เอามาเร็ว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  แซ่ปาง มีหลายสิบท่านะวันนี้เอา3 ท่าง่ายๆ เอาใหม่ไม่พร้อมไม่พร้อม ต่อได้ย้อนขอบคุณครับเรื่อยๆต่อไป